ก็สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นถ่านนะครับทดสอบถ่านที่ได้จากเตาเผาถังครึ่ง นะครับให้ดูนะครับว่าถ่านที่บริสุทธิ์นะครับกับถ่านที่ท่านเคยใช้เผาทั่วไปเนี่ยนะครับต่างกันอย่างไรนะครับถ้าถ่านที่บริสุทธิ์เนี่ยคือไม่มีสารทาเจือปนแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีน้ำหนักเบา นะครับติดไฟง่ายนะครับแล้วก็ ให้ความร้อนสูงนะครับแล้วก็เปลวไฟเนี่ยจะสะอาดมากนะครับเป็นเปลวสีเรียกว่าสีน้ำเงินสีฟ้าใสเลยนะครับแบบนี้เลย นะครับซึ่งแบบนี้นะครับสำหรับการปิ้งย่างเนี่ยจะเหมาะมากนะครับเรียกว่าก็เหมาะทุกเมนูแหละครับเหมาะทุกการใช้งาน นะครับจะใช้ในที่อับที่ในห้องในอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับที่อากาศถ่ายเทไม่ดีก็ได้เพราะว่าไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะมี สารทาเนี่ยระเหยเข้าไป นะครับ ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ก็ ให้ดูความแรงของถ่านที่เผาจากเตาถังครึ่งอีกครั้งนะครับ อันนี้หม้อเบอร์40ต้มหน่อไม้เต็มนะครับก็คือล้นจนเดือด เดือดจนล้นนะครับผมก็พูดกลับกัน นี่ครับว้าวเดือดแรงมาก เนี่ยครับ เปลวไฟเห็นไม่มากนะครับเพราะว่า เปลวจะสั้นแต่ว่ามีความแรงสูงมาก นะครับ เป็นถ่านที่เผาจากเตาถังครึ่งครับ ครับก็เดี๋ยวจะลองเผาถ่านนะครับอันนี้เตาแรกนะครับเป็นเตาแบบถังครึ่ง อันนี้เป็นถังแรกนะครับ ดูอันนี้ผมใส่ฟืนเสร็จแล้วนะครับ ก็ฟืนจะตัดเป็นท่อนสั้นๆประมาณสักฟุตหนึ่ง นะครับก็เรียง พยายามให้มีช่องว่างน้อยสุดครับเพราะว่าจะได้ใส่ได้มากๆเพราะว่าตั้งใจว่าจะเอาสักให้ได้สัก2กระสอบปุ๋ยนะครับ2กระสอบน้อยอ่ะนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูจุดเตากันครับต่อเลย ปิดนะครับ ปิดฝา ก็พอปิดฝาเตาแล้วนะครับปิดฝาด้านบนที่ช่องที่ใส่ฟืนแล้วนะครับก็ เอา ขี้ดินป่นนะครับโรยกบไว้ก่อน แต่ยังไม่ได้อัดนะครับโรยไว้หลวมๆเพราะว่า เผื่อให้อากาศได้ระบายออกบ้างนะครับจะได้ช่วยให้การจุดเตาเนี่ยง่ายขึ้น นะครับเดี๋ยวจะเริ่มจุดเตาจากช่องนี้ครับ นะครับตอนนี้เริ่มจุดหน้าเตาแล้วนะครับ จุดหน้าเตาเพื่อเอาความร้อนเนี่ยเข้าไปอบไม้ด้านในนะครับ หน้าเตานี่ก็คือมีความจุอยู่100ลิตรก็คือครึ่งถังนะครับครึ่งถัง นะครับก็เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จุดด้วยนะครับพวกเปลือกไม้อย่างเงี้ยครับเพราะปกติเราก็เผาถ่านไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็จะมีพวกเศษไม้ผุๆ นะครับแล้วก็เนี่ยครับขยะ นะครับ ใช้พวกนี้นะครับก็จะอันนี้ฟืนค่อนข้างชื้นนะครับฟืนเนี่ยเป็นฟืนหมาดค่อนไปทางชื้นนะครับก็ เพราะตัดหน้าฝนเนี่ยตัดได้ประมาณเดือนนึงแล้วแต่ว่าเขาอยู่กลางตากฝนตลอดไม่ได้เก็บเข้าร่ม นะครับก็จะชื้นอยู่ตลอดไม่ค่อยแห้ง นะครับก็คิดว่าจะจุดหน้าเตาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณสัก2 ชั่วโมงครับแต่ว่าเรา จะไม่ต้องคอยเฝ้าเพราะว่าช่องใส่ฟืนหน้าเตาเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับถึง100 ลิตรเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใส่เชื้อเพลิงเนี่ยตุนไว้ได้เลยนะครับแล้วเราก็ไปไหนก็ไปแล้วเราก็จับเวลาคอยดูเวลาเอา ว่าพอได้เวลาใกล้ที่ จะได้เวลาที่ภายใน ติดดีเนี่ยนะครับหรือว่าภายในมีความร้อนพอเนี่ยก็ค่อยเข้ามาดูก็ได้นะครับก็คือทำงานอยู่ใกล้ๆครับไม่ได้ทิ้งไปเลย นะครับสวัสดีครับ ก็ ตอนนี้ผ่านมาได้1 ชั่วโมงแล้วนะครับก็ ควันที่ ออกจากปล่องนะครับก็เริ่มแรงขึ้นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ควัน คือถ้าจะปิดหน้าเตาได้เนี่ยต้องเรียกว่าลักษณะควันบ้าคือควันที่พุ่งออกมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็อุณหภูมิสูง นะครับแต่ตอนนี้ควันเนี่ยไปจับดูสัมผัสดูอุณหภูมิยังต่ำอยู่น่าจะประมาณ 60-70 นะครับแต่ข้อดีของเตารุ่นนี้ครับก็คือเราสามารถที่จะโหมไฟหน้าเตาเนี่ยให้แรงๆเนี่ยได้ เปลวไฟจะไม่เข้าไปสัมผัสกับไม้ด้านใน นะครับเพราะว่า บริเวณส่วนที่จุดไฟหน้าเตาเนี่ยจะมีช่องขนาดใหญ่นะครับช่องขนาดใหญ่ นะครับจะดูดเข้าไปเฉพาะลมร้อนนะครับดูดเข้าไปเฉพาะความร้อนและควัน นะครับ นี่ผ่านมาชั่วโมงหนึ่งเชื้อเพลิงที่ใส่ไว้ก็ยังไม่หมดนะครับยังเหลืออยู่เยอะพอสมควร นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใส่ตุนไว้ได้เลยครับไม่ต้องมาคอยเติมบ่อยๆ นะครับ ก็สวัสดีครับต่อครับ ก็ใช้เวลาสุมไฟหน้าเตาอยู่นะครับชั่วโมงครึ่ง นะครับแต่ว่าคือไม่ได้เฝ้านะครับเพราะว่า บริเวณส่วนที่จุดไฟหน้าเตาเนี่ยมีปริมาตรค่อนข้างมากนะครับมีพื้นที่มากก็ เราใส่ฟืนใส่ขยะตุนไว้ได้แล้วก็ทิ้งไป นะครับแล้วกลับมาดูอีกทีก็คือ พอเห็นสังเกตเห็นว่าควันบ้าเริ่มขึ้นนะครับตอนนี้คือขึ้นละ นะครับผมหาท่อมาต่อให้สูงอีกนิดนึง นะครับเพราะว่าควันจะได้ไม่รบกวนบริเวณรอบข้าง นะครับ ก็ปิดตอนนี้พอควันบ้าขึ้นนะครับก็ปิดอากาศช่องใหญ่ นะครับไว้ก่อนนะครับแล้วก็เหลือไว้ช่องเล็กนะครับช่องเล็กยังเหลืออยู่นะครับก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับอีกประมาณ อันนี้เป็นไม้หมาดนะครับหมาดค่อนข้างเปียกเลยนะครับไม้เปียกเลยนะครับก็น่าจะ อยู่ที่ประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับก็จะทำการปิดเตา ก็คือจะเอาดิน นี่ครับดินเหนียว เปียกๆแฉะๆอย่างเงี้ยครับผสมกับแกบดำแกบขาวนะครับแล้วก็ยารอยรั่วบริเวณหน้าเตาก็คือ2ช่องนี้ครับให้สนิท นะครับแล้วก็ปิดที่รู ปล่องนะครับปิดที่ปล่อง นะครับปิดตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยด้านบนหลังเตานี่ผมก็เอาแกบดำนะครับแกบดำโรยทับไว้ละกดแน่นนะครับไม่รั่วครับไม่รั่วนะครับไม่รั่ว นะครับแต่ที่เห็นเป็นไอขึ้นนี่คือไอจากความชื้นของที่อยู่ในแกบดำนะเขาระเหยนะครับ เตาแบบนี้นะครับคือจริงๆเก็บน้ำส้มควันไม้ได้แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่พร้อม ยังไม่สะดวกที่จะเก็บก็ต้องปล่อยทิ้งไปก่อน นะครับเดี๋ยวเผารอบ2นะครับเผารอบ2ก็จะ ทำอุปกรณ์มาเพิ่มนะครับสำหรับเก็บน้ำส้มควันไม้ต่อนะครับตอนนี้ก็คือปล่อยทิ้งไปก่อน นะครับเป็นการทดสอบอันนี้ทดสอบการเผาก่อนเพราะว่าโอเคถ่านออกมาดีไหมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับพรุ่งนี้เช้าได้เห็นกันว่า ถ่านจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ตอนนี้บ่าย 3:30 บ่าย 3:30ก็น่าจะปิดเตาประมาณไม่เกิน 3 ทุ่มนะครับไม่เกิน 3 ทุ่มนะครับก็คือตอนนี้ก็ไม่ต้องเฝ้าแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เตาติดเรียบร้อย ควันที่ปล่องตอนนี้ก็คืออุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 75-80 องศาซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ใช้สำหรับเก็บน้ำส้มควันไม้ นะครับแล้วก็จะมาปิดเตาตอนที่อุณหภูมิปล่องเนี่ยประมาณ150 องศา นะครับ ซึ่งตอนนั้นคือ ควันจะใสแล้วนะครับควันจะใสเป็นสีฟ้าแล้วนะครับแล้วก็ภายในเตาก็คือเป็นถ่านหมดความชื้นหมดแล้วนะครับ ก็จะปิดเตานะครับ ครับก็เปิดหน้าเตาออกมาแล้วนะครับก็ได้ถ่านสวยงามนะครับพอดีว่า ตอนก่อนปิดเตาอ่ะประมาณสัก20 นาทีมีอากาศรั่วนิดนึงเพราะว่าดินที่ใช้กบด้านบนนะครับเป็นดินชื้นดินเปียกครับดินเปียกเพราะฝนตกนะครับก็ดินเขาแตกนะครับดินแตกผมไม่เห็นมาเห็นอีกทีก็คือว่าเอ๊ะทำไมควันไม่หมดสักที ก็เลยไปดูนะครับก็เป็นถ่านเป็นขี้เถ้าด้านบนนิดนึงนะครับไม่มาก นะครับก็ยังได้ถ่านเยอะอยู่นะครับที่เห็นนี่ก็คือประมาณถุงครึ่งนะครับ ถุงปุ๋ยครับถุงครึ่งนะครับ1ตะเข่งใหญ่ นะครับเนื้อถ่านคุณภาพดีเยี่ยมมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ